นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาจะสังเกตได้ว่าธนาคารพาณิชย์ทยอยออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เพื่อขายให้กับนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมสูงจากผู้ที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่ให้ผลตอบแทนคงที่คำถามก็คือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นั้นดีอย่างไร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าหุ้นกู้นั้นแบ่งออกได้เป็น2แบบคือหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์หรือหุ้นกู้ธรรมดาที่ผู้ถือจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆในการเรียกร้องสินทรัพย์ทดแทนและสูงกว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์และผู้ถือหุ้นสามัญตามลำดับส่วนหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นั้นเมื่อผู้ออกเกิดล้มละลายขึ้นมาผู้ถือหุ้นกู้ประเภทนี้จะมีสิทธิ์ในอันดับที่ด้อยกว่าเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆในการเรียกร้องสินทรัพย์จากผู้ออกแต่จะสูงกว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์และหุ้นสามัญซึ่งจะมีสิทธิ์เป็นอันดับสุดท้ายพูดกันง่ายๆหากผู้ออกหุ้นกู้เกิดล้มละลายขึ้นมาแต่ผู้ที่ถือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์ต่ำลงมาสำหรับผู้ที่นิยมออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์นั้นเกือบทั้งหมดจะเป็นธนาคารพาณิชย์เพราะเนื่องจากว่าเงินที่ระดมทุนได้สามารถนำไปเป็นเงินกองทุนขั้นที่2ได้ดังนั้นหากมีเงินกองทุนขั้นที่2เยอะๆก็สามารถขยายฐานเงินฝากได้จากนั้นก็สามารถนำเงินฝากไปปล่อยสินเชื่อได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นหากเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาขึ้นก็จะเห็นได้ว่าธนาคารพาณิชย์มักจะระดมทุนด้วยการออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เพื่อนำเงินไปขยายธุรกิจสินเชื่อของตัวเองดังนั้นแค่ไตรมาสแรกของปี 2555 นี้ธนาคารพาณิชย์ได้ออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์รวมกันทั้งหมดราวๆ 40,000 ล้านบาทขณะที่ปี 2551 ถึง 2553 มีการออกหุ้นกู้ประเภทนี้ทั้งปีแค่ 50,000 ล้านบาทยิ่งไปกว่านั้นปี 2554 ทั้งปีมีการออกหุ้นกู้ประเภทนี้เพียง 3,000 ล้านบาทเท่านั้นส่วนข้อควรรู้สำหรับหุ้นกู้ด้อยสิทธินั้นประกอบด้วย 1. ธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดกฎระเบียบเอาไว้ว่าหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 10 ปี 2. การดูผลตอบแทนว่าจูงใจขนาดไหนต้องหาตัวเปรียบเทียบซึ่งส่วนใหญ่มักจะเปรียบเทียบกับหุ้นกู้ทั่วๆไปโดยในปีนี้หุ้นกู้ทั่วไปที่มีอายุเฉลี่ย 5 ปีให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 4% ต่อปีขณะที่หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์อายุเฉลี่ย 10 ปีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 4.5% ต่อปี 3. เมื่อเวลาผ่านไป 5 ปีผู้ออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนคืนก่อนกำหนดได้ 4. หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เหมาะกับคนที่มีเงินเย็นและลงทุนระยะยาวจริงๆด้วยสัดส่วนการลงทุนไม่เยอะ